สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ไปลำพูนนะครับ ลำไย เที่ยวแรกของฤดูกาลนี้ เดี๋ยวเราออกเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ครับไปทางกำแพงเพชร วันนี้ก็เดินทางวันหวยออกนะ สิบหกธันวาคม สองห้าหกห้านะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะออกเลี่ยงเมืองตรงนี้นะครับผม กำแพงเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโล ไปกันเรื่อยๆ เชียงใหม่สี่ร้อยหกสิบสาม นี่ก็เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีครับ เลี่ยงเมืองนครสวรรค์ มาตรงนู้นไม่นิ่ม อ๋อ หนาแน่น รถหนาแน่นรถหนาแน่น บรรยากาศยามเย็นครับ เวลา หกโมงเย็นครับ สิบหกนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา อากาศดีมากครับ เย็นเจี๊ยบ กำแพงเพชรครับผม วันนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับผม ถึงตาชั่ง กำแพงเพชรนะครับ โหไม่ได้มานานครับ น่าจะ เกือบปีมั้งครับ โอ้ทำตาชั่งใหม่ครับที่เรียกตาชั่งอยู่ติดถนนตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เข้ามาข้างในโอ้โห กว้างขวางมากเลยครับ นี่ ที่จอด กว้างขวางนะครับห้องน้ำห้องท่าอาบน้ำนะครับ นี่ที่จอดข้างหลัง เต็มเลยครับผม กว้างจอดได้กว้างเลยครับ นี่ก็เข้าตาช่างมากันนะครับ ที่ตรงนี้ก็ว่างนะครับ กว้างขวางมากครับ โอ้ไม่ได้มานาน อลังการมากเลยครับผม ตาช่างกำแพงเพชรนะครับผม ยอดครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผม ถึงแยกที่สองครับผม แยกแรกไม่ได้ถ่ายนะครับถ่ายแยกสองเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับผม ไปทาง ลำพูนเชียงใหม่นะครับ เลี้ยวซ้ายเชียงใหม่ ถนนโล่งๆเลยครับ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวไปขึ้นเขาขุนตาลต่อครับผม ตอนนี้ก็ถึง กาดทุ่งเกวียนนะครับก่อนขึ้นเขาขุนตาลนะครับผม นะครับตอนนี้ยังปิดอยู่นะ ก็กำลังจะขึ้นเขาขุนตาลแล้วครับผม สี่ทุ่มห้าสิบนาทีครับ ยาวไปครับผม นี่ก็ขึ้นมาประมาณสัก ห้าถึงหกกิโลนะครับ ก็จะถึงอ่า ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะครับโรงพยาบาลช้างโรงเรียนช้างนะครับ ทางด้านขวานะครับผม เดี๋ยวเราก็ ขึ้นเขาไป ศาลขุนตาลนะครับผม ข้างหน้าซ้ายมือนี่ก็เป็น ศูนย์บริการทางหลวงขุนตาลนะครับผม ไป จอดพักจอดนอนได้นะครับผม นี่ก็มีจอดนอนหลายคันอยู่นะครับ บริการทางหลวงขุนตาลครับ ไป ยาวกันไปครับผม นี้ถึง ศาล เจ้าพ่อขุนตาลแล้วนะครับผม ห้าทุ่ม สิบนาทีครับผม คันนี้ก็ลงเขายาวๆครับผม สามจุดห้า กิโลเมตรครับผม ไป เดี๋ยวลงเขาก่อนครับผม ลงข้ามเขามาแล้วก็ เจอที่ หมวดการทางแม่ทานะครับ แล้วผมก็จะออกซ้ายตรง แม่ทาตรงนี้นะครับผม วิ่งเข้า นี่ครับทางเลี่ยงช่วงเทศกาลครับ อำเภอจอมทองดอยอินทนนท์ครับ เดี๋ยวออกซ้ายข้างหน้านี้เลยครับผม อำเภอแม่ทาบ้านท่าจักร ยาวครับเดี๋ยวเข้าไปเจอสามแยกข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายครับผม ได้มาถึงลงลำไย ที่จังหวัดลำพูนที่เรียบร้อยนะครับผม ถอยจอดเข้าเรียบร้อยครับผม เวลาเที่ยงคืนครับ เดี๋ยวเราก็ นอนรอขึ้นของกันครับยาวๆไปครับผม ไปเดี๋ยวไปนอนรอขึ้นของครับตอนนี้พนักงานกำลัง อบลำไยครับผม ตอนนี้ก็ตก เย็นแล้วนะครับผม หกโมง กว่าครับเกือบทุ่มแล้วครับ อยู่ที่โรงลำไยขึ้นลำไยวันนี้ก็ เนี่ยครับ ขัวข้างหางวันนี้มาใส่กินกับรถตู้เรือนะครับเราตู้บกคันเดียวนี่ กับข้าวโห แจ๋วเลยครับ มีอะไรบ้างครับพี่ อันนู้นอะไร อันนี้เหมือนกันปะ ยำอะไรหมู
แกงอ่อม
แกงอ่อม
แกงอ่อมทอดไข่น้ำพริกปลากระป๋อง
เออ โอ้โหนี่ครับผม ขัวข้างหางง่ายๆนี่ครับกินกับพี่ๆครับ โอเคครับรอขึ้นของกันครับเขารอปล่อยตรงนี้แล้วครับผม ดูเรือครับ โอเคครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับผม ตอนนี้ รถตู้เรือก็ได้ปล่อย สามคันครับผมปล่อยแล้วครับผม ไปแล้วครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม นี่พี่โลกกลมนะครับผม มาเจอกันใน วิ่งงานตู้เรือลงเดียวกันนะครับ ทางปลอดภัยพี่ ไปแล้วครับ คันแรกไปแล้วครับผม คันที่สองครับคันแรกเอ่อฮีโน่ครับคันที่สอง ยูดีครับผม คันที่สามเป็นวอลโว่นะครับผม ครับผม มาเลยครับผมคันที่สาม ไอ้ เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> ไปไปแล้วครับผม โอ้เดินทางปลอดภัยครับผม สามคันครับออกไปพร้อมกันครับผม พอสามคันออกก็ ถอยเข้านะครับผมไปเข้าแทนนะครับ นี่ครับแทนที่เลยครับผมเดี๋ยวช่วยโบกรถก่อนนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ถอยเข้าใหม่ครับคันนี้ อ่าแล้วก็เดี๋ยวคันนี้ คันนี้จะขยับมาชิดนะครับผม โยก ตั้งลำให้ตรงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว คันถอยนะครับผม ตอนนี้ก็ขยับอีกหนึ่งคันครับ ขยับมาจอดข้างๆครับ ขยับเข้าที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าคันของผมก็ ฮีโน่นะครับสแกนเนียแล้วก็วันโวนะครับผม เอาแจ๋วนะครับผม สวยงามครับผม จอดเรียบร้อยก็ พักผ่อนครับผม
Two thousand years later.
ตอนนี้ทางลงก็ได้ปล่อยให้ออกเดินทางแล้วนะครับผม ออกเดินทางจากลำพูนครับเวลา สองทุ่มสี่สิบนาทีครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ถึงเชียงของพรุ่งนี้ครับเช้าข้ามครับผม ยาวไปครับเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ออกมาออกจากซอยเวียงหนองล่องนะครับ เจอรถ ชนกันนะครับผมประสานงาเลยครับ ชนกันกลางสามแยกเลยนะครับ รถเก๋งทางตรงนะครับกระบะเลี้ยวซ้ายครับ ประสานงานครับไหนกระบะ ออกจากแยกเวียงหนองล่องครับ ออกมาถึงแยกไฟแดงแล้วนะครับผม ไฟแดง สามปุ่น ก็จะ เลี้ยวขวาไปครับผม อันนี้ก็มาถึง ด่านตรวจนะครับ สถานีภูธร สถานีตำรวจภูธรแม่ทา ก่อนที่จะขึ้นเขาขุนตาลนะครับผม นี้ก็ถึงยอด เขาขุนตาลครับขากลับครับผม ตอนนี้ก็ผ่านตลาดทุ่งเกวียนมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดลำปางนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็นห้างฉัตรแล้วครับ เดี๋ยวไปถึงโน่นนะครับข้ามไฟแดงหนึ่งสองไฟแดงหลักกิโลเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายออกไป พะเยานะครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับผม ถนนโล่งๆเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงทางแยก ลำปางแล้วครับผม ถ้าเกิดขึ้นสะพานนี่ เดี๋ยวเลยครับ นี่ครับถ้าขึ้นสะพานมันจะข้ามเลยแยกนะครับ เดี๋ยวเรานี่ครับเลยแยก นี้ไปนะครับเขียวพอดี น่าจะทันนะ สบาย นี่ครับ แยกนี้แล้วก็ตรงครับผม พอตรงแล้วเราก็ แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายนี่ครับผม แยกหลักกิโลครับ นี่ครับหลักหลักกิโลอยู่ด้านขวานี่นะครับ นี่น่าจะเห็นอยู่นะ นี่ครับหลักกิโลใหญ่ แลนด์มาร์ค เมืองลำปางครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกซ้ายครับ มุ่งหน้าสู่พะเยาครับผม ขึ้นอ่า เขาประตูผานะครับ พะเยาหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเชียงรายสองร้อยสามสิบสองกิโลนะครับผม แล้วก็เข้าทางหลักครับ นี่ก็เราก็ตรงไปยาวๆเลยครับผม ไปเลี้ยวทีก็เข้าดอกคำใต้แล้วครับผม ไป ยาวไปครับผมรถโล่งๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะขึ้นถึงเขื่อนเขื่อนอะไรล้มเนี่ย สถานีตำรวจบ้านเสด็จนะครับ เจอพักพวกเดี๋ยว แวะจอดดูหน่อยนะครับผม จอดเอาเอาป้ายให้ให้ด้วยนะครับผมนี่ครับพี่ก๊อฟโน้ตหนึ่งครับผม พอดีด้วยครับเดี๋ยวเราลงมาเช็คอุณหภูมิด้วย ตอนนี้ก็โอเคครับอุณหภูมิ แล้วนี่ครับเขาเอาป้ายมาให้ครับป้าย อันใหม่นะครับ นี่อันเก่าครับ นี่อันเก่ายำแรกเลยนะครับผม อันใหม่ จอดตลอดทางเลย จอดตลอดทางเลย นี่ครับรถรอจอดเอาให้นี่นะครับให้ให้คันนี้นะครับพี่ป๊อป เอาป้ายให้นะครับ แล้วจอดรอพวกกันด้วยนะครับน่าจะมาแล้วนี่ครับ ไปด้วยกันนะครับสี่คันครับผม โอ้มาแล้วครับผม มิตรภาพบนท้องถนนครับ ตู้เย็นครับผม ขับมาแล้วครับผม ไปเลยเปล่าพี่ ไปกันเลยเปล่า ไปกันเลยเปล่า ไปเลยเปล่ามาแล้ว เดี๋ยวเราก็ตามกันไป แต่ตามเขาทันเปล่าไม่รู้นะครับ มีแต่แรงๆนะครับผมวันนี้ก็สแกนเนียสี่ร้อยสิบครับแล้วก็สามหก นะครับแล้วก็คันนู้นก็สามหกนะครับ ผมมิเตอร์สามแปด เดี๋ยวก็ไปข้างหน้าแล้วก็จะขึ้น เขาประตูผา จะตามทันเปล่าไม่รู้เนี่ยมีแต่รถแรงๆด้วย <laughs> ครับผมออกเดินทางแล้วครับผมไปกันสี่คันครับผม เดี๋ยวผมคันสุดท้ายครับ คันแรกครับผมพี่ก๊อฟครับ อีซูสามหกครับผม แล้วครับผม คันที่สองก็เป็น สแกนเนียสี่ร้อยสิบนะครับคันที่สาม อีซูสามหกนะครับผม คันนี้เป็น วอลโว่ครับผม เขายังไม่ออกมาเลยพี่คนนั้นไปเดี๋ยวเราไปกันครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง เขาขึ้นถึงศาลเจ้าพ่อประตูผาแล้วนะครับ ด้านขวานะครับ เที่ยงคืนสิบห้านาทีครับผม ถนนโล่งๆครับผมไม่มีรถเลยครับผม ครับ มาแล้วหนึ่งคันครับผม เดี๋ยวจอดถ่ายอุณหภูมิก่อนดีกว่า จะถึงแยกอ่า บ้านเปาะบ้านเปาะแล้วนะครับ เดี๋ยวจอดถ่ายอุณหภูมิส่งก่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ครึ่งนะครับผม ถึงไฟแดง เชียงของแล้วครับจะเลี้ยวขวานะครับ ไปเสียบไฟหน้าด่านนะครับผม ก็ มาเรื่อยๆครับออกมาตอน ประมาณสองทุ่มครึ่ง มาถึง เชียงของตีสี่ครึ่งสองทุ่มหกเจ็ดแปด แปดชั่วโมงครับผม สี่ร้อยสามสิบกว่าโลครับ จากเวียงหนองล่องมาเชียงของครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปลาน แล้วก็เสียบไฟรอข้ามพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ถึง ลานเสียบไฟแล้วนะครับผมหน้าด่าน ก็ ตีสี่ สามสิบกว่านาทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ ดับเครื่องนะครับถอด ปลั๊ก มาเสียบไฟนะครับผม ก็ท่านใด ดูคลิปถึง ตอนนี้ครับผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับผม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อกำลังแรงใจให้ทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับผม ผมหมูเองครับ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับผม